สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ปาล์มมีโกสนเข้ามาใหม่ครับผมเป็นโกสนคัดพิเศษนะผมเป็นโกสนที่ยังไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะผมวันนี้ราคาพิเศษนะครับผมกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมแล้วแต่ละต้นนะผมอยู่ในไซส์กระถางแปดนิ้วนะผมแต่ละต้นคือสวยมากนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมเริ่มกันที่ต้นแรกเลยนะผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าโชคดีมีเงินนะผมชื่อเป็นมงคลชื่อไพเราะนะผมไม้ใบยาวบิดเกลียวสวยๆเลยนะครับผมนี่ครับผมต้นนี้นะครับผมโชคดีมีเงินนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมสวยมากนะครับโชคดีมีเงินนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าแสงเงินนะครับผมแสงเงินต้นนี้ก็อยู่ในไซส์กระถางแปดนิ้วเช่นเดียวกันนะครับผมใบยาวสวยๆเลยนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมแสงเงินนะครับผมรอบนี้ได้มาเพียงแค่หนึ่งต้นเท่านั้นนะครับผมสำหรับแสงเงินนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมแสงเงินนะครับผมสวยมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ามหามนตรานะผมไม้ใบกลมที่กัดสีได้งดงามมากนะผมมหามนตรานะครับยังไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะผมเป็นไม้หายากนะผมแล้วก็ทำจำนวนได้ยากมากๆนะครับผมรอบนี้ได้มาหนึ่งต้นนะครับผมต้นนี้มีทั้งหมดสองช่อนะครับผมใบกลมกัดสีสวยๆเลยนะครับผมมหามนตรานะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับมีเพียงหนึ่งกระถางเท่านั้นนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเจริญนิรันดร์นะครับผมเจริญนิรันดร์นะครับผมความสูงของต้นนี้นะครับผมประมาณสี่สิบเซนติเมตรได้เลยนะครับผมสวยมากนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับกัดสีได้สวยมากนะครับผมในไซส์กระถางแปดนิ้วนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมสวยมากนะครับนี่ครับยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะครับผมเจริญนิรันดร์นะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเทวลิตนะครับผมใบยาวสวยๆเลยนะครับผมต้นนี้ใบไม่มีหล่นเลยนะครับผมเป็นไม้หายากนะครับผมไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับผม เจริญ
เทวฤทธิ์
เทวลิตนะครับผม อ๋อเทวลิตเฉยๆนะผม นี่ครับสวยมากนะครับผมเทวลิตนะครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับเทวลิตนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสุริยันจันทรานะครับผมใบ ต้นนี้คือใบยาวสวยมากนะครับผมใบยาวปกคลุมกระถางแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับอยู่ในไซส์กระถางแปดนิ้วนะครับผมปกติ ไซส์แบบนี้ขนาดของต้นไม้แบบนี้นะผมจะอยู่ที่ราคา สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแปดสิบ บาทเลยนะผมแต่ โปรโมชั่นนะผมปาล์มให้ในราคาโปรโมชั่นนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะผมแล้วส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับต้นนี้สุริยันจันทรานะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าล้ำเลิศนะครับผมล้ำเลิศต้นนี้ใบไม่มีหล่นเลยนะผมใบยาวนะครับใบบิดเกลียวอยู่ในไซส์กระถางแปดนิ้วนะครับผมล้ำเลิศนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทคุ้มๆเลยนะครับผมนี่ครับอยู่ในไซส์กระถางแปดนิ้วต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับล้ำเลิศนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสุขฤดีนะครับผมไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนต้นนี้ใบบิดเกลียวกัดสีชมพูนะครับมีชื่อว่าสุขฤดีนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีนะครับผมสุขฤดีนะครับสวยมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าไก่ฟ้าพระยาลอนะครับผมความยาวของใบประมาณสี่สิบเซนติเมตรเลยนะครับผมสวยมากนะครับผมใบยาวๆแบบนี้เลยนะครับไก่ฟ้าพระยาลอนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะผมต้นนี้สวยมากนะครับดูยอดนะผมยอดเดินดีนะผมรากดียอดเดินดีนะครับผมต้นแข็งแรงนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม ไก่ฟ้าพระยาลอนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพรวิเศษนะครับผมไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะผมไซส์ใหญ่ปาล์มเคยได้มาขายหนึ่งรอบนะผม ปาล์มขายไปอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ บาทเลยใหญ่กว่านี้นิดเดียวนะครับผมเป็นไม้หายากนะครับรอบนี้ได้ไซส์นี้มานะผมในไซส์กระถางแปดนิ้วปาล์มให้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมต้นนี้พรวิเศษนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีนะครับผม คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้ หนึ่ง ห้าหกหกเก้า นะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับผมต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าคงกระพันนะครับผมคงกระพันต้นนี้ใบใหญ่มากนะครับผมใบใหญ่กัดลายเด่นกัดสีสวยนะครับผมคงกระพันนะผมเป็นไม้ที่ดูแลง่ายแข็งแรงนะผมคงทนทุกสภาพอากาศนะครับผมคงกระพันนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีหาดใหญ่นะครับผมใบใหญ่กัดสีสวยนะครับผมชื่อเป็นมงคลชื่อไพเราะนะครับผมเศรษฐีหาดใหญ่นะครับผมกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีอยู่ในไซส์กระถางแปดนิ้วนะครับผมเศรษฐีหาดใหญ่นะครับผมสวยมากนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าลายกระหนกนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมลายสวยงามมากนะครับมีชื่อว่าลายกระหนกนะผมยังไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะผมแนะนำให้คุณลูกค้ารีบเอฟรีบเก็บได้เลยนะผมไม้สวยมากไม้หายากนะครับผม ลายกระหนกนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเจริญทรัพย์นะครับผมเจริญทรัพย์ต้นนี้กัดสีได้สวยมากนะครับผมกัดสีแดงสวยๆแบบนี้เลยชื่อก็เป็นมงคลชื่อไพเราะนะครับผมมีชื่อว่าเจริญทรัพย์นะครับผมราคาก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับผมเจริญทรัพย์นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพรจักรวาลนะครับผมไม้ที่ยังไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะผมต้นนี้หายากน่าสะสมนะครับผมปกติพรจักรวาลที่ปาล์มเคยได้มาปาล์มเคยขายไปอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมรอบนี้ปาล์มได้ไซส์เล็กมาอยู่ในไซส์กระถางแปดนิ้วนะครับผมปาล์มให้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแล้วก็จัดส่งให้ฟรีนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับพรจักรวาลนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าชื่นชีวานะครับผมใบกลมกัดสีแดงเข้มเต็มใบแบบนี้เลยสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมนี่ครับสวยในระดับนางฟ้าเลยนะครับผมมีชื่อว่าชื่นชีวานะครับผมใบกลมกัดสีแดงเต็มใบแบบนี้เลยนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่านกกระจิบนะครับผมหายากมากๆนะครับผมไซส์แบบนี้ปกติจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับผม นี่ครับไซส์นี้ให้ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถือว่าเป็นโปรโมชั่นสำหรับคุณลูกค้าเลยนะครับผมนกกระจิบนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าอนันเตชินนะครับผมสวยมากนะครับผมหายากมากๆยังไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับผมเป็นไม้ที่ไม่มีจำนวนเยอะนะครับผมอนันเตชินนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีนะครับอนันเตชินนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าแสนรักนะครับผมสวยมากต้นนี้กัดสีกัดลายได้โดดเด่นมากนะครับผมแสนรักนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีนะครับผมแสนรักนะครับ
ปิดท้ายค่ะ
ปิดท้ายด้วยที่ต้นนี้นะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพระนางกุนตรีนะครับผมหายากมากๆนะครับผมเป็นไม้ที่กัดสีชมพูนะครับผมพร้อมตั้งโชว์หน้าเก็บสะสมนะครับผมพระนางกุนตีนะครับผมต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับผม คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะผมหรือทักแชทปามาโดยตรงได้เลยนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะผมเวลาปาล์มลงคลิปไม้สวยๆคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะครับผมโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ